เรียกว่าผลิตไฟเองใช้เองเนี่ยถูกกว่าไปซื้อเขา โซลาร์เซลล์ติดตั้งบนหลังคาได้
ครับ
ติดตั้งเป็นฟาร์มได้
ครับ
นะครับแต่ปัจจุบันก็ยังมีในเรื่องของข้อจำกัดในเรื่องการก่อนขออนุญาต
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคิดเพื่อชาติ รายการนี้เป็นความร่วมมือระหว่างสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์และสถานีโทรทัศน์ TNN2 ครับ วันนี้กระผมคมกฤต ศิริรัตน์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการบริหารจัดการพลังงานไฟฟ้าสีเขียวเพื่ออนาคต หรือ Green Energy และในวันนี้เราได้รับเกียรติจากแขกผู้รับเชิญที่มีประสบการณ์ด้านพลังงานทดแทน พลังงานสีเขียวนะครับ มามากกว่า สามสิบ ปี ท่านได้บริหารจัดการโครงการใหญ่ๆ ในเรื่องของพลังงานสีเขียวมากมายครับปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งกรรมการบริหาร และประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ธุรกิจ นวัตกรรม วิศวกรรม และปฏิบัติการ ขอต้อนรับดอกเตอร์ประสิทธิ์ชัย วีระยุทธวิไล สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เต้งครับ
สวัสดีครับ ขออนุญาตเรียกพี่ดุ๋ยนะครับอ่าครับสั้นๆ
ครับผมยินดีครับ
ง่ายๆนะครับครับ
ครับ
พี่ดุ๋ยครับ เอ่อ เกี่ยวกับพลังงานสีเขียวนะครับ หรือว่าพลังงานไฟฟ้าสีเขียว Green Energy เนี่ย ดุ๋ยช่วยแยกแยะแล้วก็แนะนำว่ามีประเภทไหนบ้างและเอ่อการใช้งานเป็นยังไงครับในประเทศของเราครับ
ครับ งั้นผมคงต้องเริ่มจากที่ว่าคำว่าพลังงานไฟฟ้านะครับมันเริ่มมาจากว่าการผลิตพลังงานไฟฟ้าเนี่ยมันมีแหล่งผลิตอยู่หลายอย่างหลายที่นะครับสีเขียวในความหมายนี่คือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ครับ
นะครับปัจจุบันไฟฟ้าเราผลิตเริ่มต้นนะครับตั้งแต่เขื่อนก็ใช้พลังน้ำอันนี้ก็สีเขียว
อืมครับ
เพราะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับใช้แสงแดดก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ครับ อืม ครับ
ใช้ลมก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแต่จริงๆแล้วเนี่ยพลังงานไฟฟ้าส่วนใหญ่ของเราที่ใช้ในประเทศไทยเนี่ยเราผลิตมาจากแก๊สธรรมชาติ
อ๋อครับ
มันเป็นเชื้อเพลิงที่มีคาร์บอน
อ๋อ ไม่ไม่ไม่ใช่พลังงานน้ำไฮโดรจากเขื่อนต่างๆแล้วใช่ไหม
ตรง อันนั้นเป็นสัดส่วนที่น้อย
อ๋อ ครับผม
เป็นสัดส่วนที่น้อยนะครับเรียกว่ามีอยู่ไม่ถึงประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
ครับ
นะครับเรายังพึ่งพิงใช้เชื้อเพลิงพวกแก๊สธรรมชาติต่างๆนะครับหรือแม้แต่มีน้ำมันก็มีบางส่วนถึงมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เองก็เลยเป็นไอเดียที่ว่าทำยังไงที่เราบอกเรามีความจำเป็นต้องใช้พลังงานไฟฟ้าและมีแนวโน้มว่าเราจะใช้มากขึ้นเรื่อยๆด้วย ทำไงที่จะ balance ว่าเราจะเป็นมิตรกับธรรมชาติขณะที่เราใช้ได้มากขึ้น นะครับ อันนี้ก็ต้องมีกระบวนการที่มาจัดการในมุมตรงนี้ขึ้นมาครับ
นั่นหมายความว่าไฟฟ้าที่เราใช้ในปัจจุบันเนี่ยประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่านั้นที่ยังไม่เป็นพลังงานสีเขียวครับ
ใช่ครับ ใช่ครับอืม
อืมครับเอ่อเพียงพอไหมครับเราผลิตในประเทศเนี่ยเราต้องมีการนำเข้าหรือไปซื้อจากต่างประเทศมาใช้บ้างไหมครับในประเทศไทย
ปกติวันนี้ไฟฟ้าของเราผลิตเองด้วยนะครับ แต่ที่ขึ้นกับเชื้อเพลิง
ครับ
ถ้าพลังน้ำจากเขื่อนในประเทศก็ต้องถือว่าเราผลิตเอง
อืมครับ
จากแหล่งน้ำในประเทศนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไฟฟ้าที่จากแก๊สธรรมชาติ ปัจจุบันเรานำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านเรา มาใช้ในการผลิตนี่เยอะมากทีเดียว
ครับ
นะครับ อีกส่วนหนึ่งเรามีการนำเข้าคือซื้อมาจากประเทศเพื่อนบ้าน เช่น
ซื้อไฟฟ้าเลยเหรอครับอ๋อซื้อไฟฟ้าครับอ่าครับ
ซื้อไฟฟ้า ครับที่เขามีเขื่อนพลังน้ำผลิตจากประเทศลาว
อืมครับ
ก็มีนำเข้ามามาเสริมนะครับเรียกว่าตอนนี้พลังงานไฟฟ้าบ้านเราเนี่ยมีปริมาณพอเพียงนะครับ แต่ก็มีแนวโน้มที่ต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ใน ปัจจุบันนี้ ที่เราต้องกังวลกันมากขึ้นว่าผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
ครับ
นะครับ ซึ่งวันนี้ทั่วโลกเนี่ยให้ความสำคัญนะครับ ยู เอ็น ถึงกับมาประกาศ Conference of Party นะครับ ตั้งแต่ปี สองหก สองเจ็ด สองแปด
ครับ
อย่างปี สองหก ที่สกอตแลนด์ก็มีการพูดว่าทำยังไงที่เราจะไม่ให้อุณหภูมิของเราเนี่ยเกินไปมากกว่าอีก หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส
อ๋อครับ
เพราะว่าถ้าเกินไปมันจะเกิดผลกระทบต่อธรรมชาติ
ครับ
เกิดการเปลี่ยนแปลงเอลนีโญอะไรสารพัดที่เราได้ยินมากันเยอะนะครับ เรื่องเรื่องโลกร้อน
ครับ ครับ
ปีมีปัจจัยเยอะแยะเลยซึ่งกระทบต่อความเป็นอยู่ของเราเองนะครับ เราก็มองว่าเราทำไงจะมาช่วยกัน
อืม
ทุกประเทศก็มามองว่าเราจะวางมาตรการยังไง
ครับ
จุดอันนึงที่เราที่เรามามองคือว่าแล้ว กิจกรรมด้านไหน ที่ทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งมีผลต่อก๊าซเรือนกระจกมาก
ครับซึ่งอันนี้ที่เขาเรียกว่า
นะครับ
carbon footprint ใช่ไหมครับที่เรียกว่าเราต้องมาช่วยกันควบคุม
ครับ carbon footprint ในความหมายคือว่าทุกกิจกรรมที่เกิดขึ้น สร้างคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นมาทั้งนั้น
ครับ
คือนี้คือสร้างมากสร้างน้อย นะครับ กิจการการผลิตไฟฟ้าเนี่ยเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ผลิตคาร์บอนไดออกไซด์ออกมามาก ซึ่งถ้าประมาณเขาประมาณว่าในประเทศไทยถึงประมาณเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืมครับ
ถึงเกือบเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว
ครับ
นะครับนั้นตรงนี้ถ้าเราบอกว่าเรา ปรับเปลี่ยนให้การผลิตงานไฟฟ้าเปลี่ยนมาใช้ เป็นสีเขียวเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ครับ
มากขึ้นนะครับเราก็จะตอบสนองนะกับการที่บอกว่าเราจะจะเจริญเติบโตขึ้นไปแบบยั่งยืน
ครับ
แต่ทีนี้มันมีมากกว่านั้นขึ้นเรื่อยๆจากที่เราพูดถึงขอบ ยี่สิบหก หรือ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ที่ออกมาเนี่ยมันเริ่มมีมาตรการต่างๆออกมา
ครับ
ว่าประเทศ ชั้นนำต่างๆเนี่ยเริ่มมาบอกแล้วว่า ทุกคนจะต้องให้ความร่วมมือ แล้วเขาก็บังคับโดยการที่ว่า ถ้าฉันจะซื้อสินค้า
ครับ
ต้องมีใบรับรองออกมานะว่าสินค้าของคุณผลิตมาจากแหล่ง ที่ผลิตคาร์บอนน้อย
อืมครับ
หรือไม่ผลิตเลยเป็นสีเขียว
ซึ่งอันนี้จะมีผลกระทบโดยตรงกับภาคส่งออกหรือว่าผู้ผลิตต่างๆที่จะต้องส่งสินค้าหรืออะไรค้าขายกับต่างประเทศเพราะฉะนั้นจะต้องมีตราตัวนี้เรียกว่า
ถ้าบอก ภาคส่งออก
carbon footprint อะไรต่างๆที่
ใช่ใช่ครับ
ติดไปกับ
ครับครับ
สินค้าต่างๆถูกไหมครับครับ
ครับตอนนี้ก็เป็นผลกระทบเข้ามาว่า ประเทศชั้นนำนะครับโดยเฉพาะ อี ยู นี่ active มาก
ครับ
ถึงมีการกับประกาศแนวทางออกมาแล้วว่า จะต้องมี ศัพท์หรือว่า ซี แบม Carbon Border Adjust Mechanism
อ่าครับผม
หมายความว่าถ้าเราส่งสินค้าออกไปแล้วสินค้านั้น มีการใช้คาร์บอนมากเนี่ย
ครับ
จะมีการปรับ
อ่าครับหรืออาจจะไม่รับหรืออาจจะไม่รับ
ปรับสิบถึงสี่ หรืออาจจะไม่รับเลย
เข้าใจครับ
นะสิบถึงสี่สิบ ยูโรต่อหนึ่งตันของคาร์บอนไดออกไซด์
อืมครับ
ของสหรัฐอเมริกาก็มีออกมานะครับห้าสิบห้าเหรียญต่อหนึ่งตันคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา
อืม
นั้นผู้ผลิตทั้งหลายที่เป็นฐานผลิตในประเทศที่เราส่งไปเนี่ยเราต้องมาพิจารณาถึงเรื่องพวกนี้
อืมครับ
แล้วการพิจารณาถึงเรื่องพวกนี้ว่าเราจะสร้างพลังงานสีเขียวอย่างไร
ครับ
นะครับซึ่งพลังงานสีเขียวนี้ถ้าอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้เรามีพลังน้ำ
ครับ
พลังงานน้ำเราก็สร้างลำบากแล้วเพราะกว่าจะสร้างเขื่อนแต่ละเขื่อนได้ที่ใช้เวลานานแล้วมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในด้านอื่นๆนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็มามองเรื่องพลังงานสีเขียวในเรื่องของโซลาร์เซลล์
ครับ
พลังงานลม
ครับ
นะครับหรืออีกกลุ่มหนึ่งพลังงานมาจาก ไบโอไบโอก็คือใช้
อ๋อครับ
biomass
ครับ
จากการเผานะครับแต่เผาในที่จำกัดและลดปริมาณคาร์บอนที่จะ generate ออกมา
ครับ
กับอีกส่วนหนึ่งเป็นไบโอแก๊สนะครับนั้นหลักๆตรงนี้เป็นเป็นสี่ สี่ประเภทหลักสี่
อืม
ไม่นับเรื่องใหม่ๆที่ออกมานะครับที่เราพูดไฮโดรจงไฮโดรเจนเพราะว่าอันนั้นไกลอันนี้เราพูดที่เรื่องใกล้ตัวง่ายๆ
ไฮโดรเจนเออครับ ครับ ครับ
ซึ่งตอนนี้ที่จะมีบทบาทมากๆก็คงเป็นสามตัวหลักก็คือตัวโซลาร์เซลล์ wind farm แล้วก็ตัวผม
ครับ
bio biomass biomass ก็คือเอาเศษ
อืมครับ
ไม้เศษวัสดุต่างๆนะครับ
ครับ
มาเผาแทนที่จะปล่อยให้มันย่อยสลาย generate มีเทนหรือมีใครไปเผาแล้วเกิดเป็น พี เอ็ม เงี้ย
ครับ
อันนี้มันมีวิธีแก้ของมันนะครับ
อืมครับผมเข้าใจครับเพราะฉะนั้นหลักๆแล้วเอ่อเมื่อกี้เราพูดกันถึงว่าการผลิตการส่งออกเนี่ยมีผลกระทบแน่นอนนะฮะ
ครับ
แล้วอันที่มีการประชุมกันขอบที่นายกของเราไปประกาศด้วยว่าอีก สี่สิบ ปีข้างหน้าเราจะเป็น Net Zero หรือเราจะไม่ปล่อยคาร์บอนออกไปแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
carbon footprint เนี่ยอันนี้เป็นผลกระทบกับอนาคตแน่นอนว่าเราต้องมาช่วยกันอย่างเงี้ยนะครับทีนี้ถ้าผมเป็นผู้ผลิตเป็นโรงงานต่างๆเนี่ยผมจะไปหาพลังงานสีเขียวมาใช้ได้ยังไงครับมีแหล่งหรือว่ามีใครให้ใช้บ้างหรือต้องทำเองยังไงครับ
ครับ ครับ โอเคตอนนี้ก็มีการปรับตัวกันละ
ครับ
โรงงานทั้งหลายก็มองว่า พลังงานไฟฟ้าที่ใช้ในโรงงาน อยากจะใช้พลังงานไฟฟ้าสีเขียว
ครับ
รวมทั้งมีใบรับรองด้วย
อ๋อ เพื่อให้เราได้รับว่ามีใบรับรองว่าเรา
นะครับ คือครับแปลว่า
ลดคาร์บอน
ถ้าใช้ปั๊บก็ลดคาร์บอน
อา ครับ
carbon footprint ต่อสินค้านั้นก็ลดลง
ครับอา
นะครับ รัฐบาลได้มีการประชุมและออกแนวทางกันเมื่อต้นปีที่ผ่านมา ว่าจะออกหลักหลักเกณฑ์ให้บริการเรียกว่า Utility Green Tariff
ครับอา
ก็คืออัตราไฟฟ้าสีเขียว
ครับ
ครับ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นไม่ใช่บอกว่าเราพูดออกมาแล้วเราให้แล้วมันจะมีผลทันทีเลย
ครับ
มันจะมีกระบวนการขั้นตอนเรียกว่าเป็นหลักการที่เป็นสากล ที่ต้องมีการออกใบรับรอง
ครับ
มีการตรวจสอบต่างๆ ว่าพลังงานไฟฟ้าสีเขียวนี้ผลิตมาจากที่ไหนจำนวนเท่าไหร่ แล้วใช้ไปจริงเท่าไหร่
ครับ
นะครับ ต้องมีการตรวจสอบทุกขั้นตอนออกมา
อืม
ตรงนี้ก็เป็นมาตรการที่ต้องเอ่อเตรียมการ
แสดงว่ายังไม่มีเหรอครับ
เตรียม
ตัว อ่า เรียกว่าองค์กรหรือว่าหน่วยงานที่จะมา อ่า certify หรือมาสแตมป์ออกใบ ใบกำกับว่าได้ คุณได้ใช้จริง ๆ แล้ว อย่างเงี้ยครับ
จริงๆถือว่ามีแล้วนะครับมีแล้ว
อ๋อครับ
ในประเทศไทยตอนนี้ทางการไฟฟ้าผลิตฝ่ายผลิตของเราเนี่ย
ครับ
ได้ได้รับการยอมรับเป็นผู้ให้การรับรอง
อืมโอเคครับ
ในการรับรองว่าไฟฟ้าที่ผลิตออกมาเนี่ยเป็นไฟฟ้าสีเขียว
อืม ครับ
เรียกว่าเป็น Renewable Energy Certificate หรือบางคนเรียกกันสั้นๆว่า
อ๋อเข้าใจ
อาร์ อี ซี
อาครับ
อาร์อี ซี นะครับ
อาครับผม
ซึ่ง อาร์ อี ซี ตัวนี้พอไปอยู่มาตรฐานสากลก็เรียกว่า ไอ อาร์ อี ซี
โอเค
อ่าเป็นที่เข้าใจกันแต่ภาคประชาชนยังอาจจะไม่ได้รับทราบเรื่องนี้มากนักนะครับ
เข้าใจครับ
แต่ภาคราชการตอนนี้เริ่มเริ่มรับทราบแล้วว่า โดยเฉพาะภาคราชการที่ในภาคพลังงานเนี่ยต้องเตรียมการที่จะเรื่องทำเรื่องการรับรองตรงนี้ออกมา
ครับอ๋อ
ครับ
เข้าใจครับ
แล้วตอบคำถามที่ว่าแล้วธุรกิจจะใช้พลังงานสีเขียวได้ยังไง
ครับ
นะครับอันดับแรกเลยตอนนี้ก็คือว่าใช้ไฟที่มีอยู่นะครับ แล้วก็ไปขอการรับรองว่าไฟส่วนนี้มีบางส่วน หรือที่รับรองมาแล้วเนี่ยใช้ไฟสีเขียว
อา ครับ ยกตัวอย่างถ้าผมเป็นโรงงาน ผม อ่า รับไฟจากการไฟฟ้ามาจากเสาไฟ อย่างเงี้ยนะครับต่อเข้ามาเนี่ย
อ่า
มันจะปนกันมาไหมครับว่า ทั้งมีทั้งพลังงานสีเขียว พลังงานไม่เขียว หรือไม่กี่เปอร์เซ็นต์ประมาณเนี้ยครับ เขาจะสามารถระบุได้ไหมครับ
ตรงนี้ต้องต้องบอกงี้ว่าจริงๆแล้วพลังงานไฟฟ้าพอเข้าไปในสายไฟเนี่ย
ครับ
มันแยกไม่ออก
อ๋อ โอเคเข้าใจครับ
มันแยกไม่ออกนะครับ
ครับ
แต่การที่เราจะแยกมันเรามาจะแยกกันตอนผลิต
อา ครับ
ว่าตอนผลิตแล้วจ่ายเข้ามาในระบบเท่าไหร่
เข้าใจ
แล้วในระบบจ่ายไปให้โรงงานเท่าไหร่
อืม ครับ
นะครับ อันนี้ก็จะมีการบอกว่าถ้าคุณใช้ไฟที่มีการผลิตในระยะเวลาเดียวกัน ก็มีการรับรองได้ หรือในหลายธุรกิจก็มีการผลิตเอง
อา ครับ
ทำไฟ solar rooftop บนหลังคา
ครับ
หรือถ้าใครมีพื้นที่ก็ทำเป็นโซลาร์ฟาร์ม
ครับ
นะครับออกมา
อืม ครับผม
จ่ายเข้าโรงงานโดยตรงเลย แล้ว
ก็คือเรียกว่าต้องผลิตเองใช้เองถึงจะเรียกว่าอ่า
ผลิตเองใช้เอง
รับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้
อันนี้เรียกว่าเป็น เขียวแบบชัดๆถ้าเขียวแบบชัดๆคือผลิตเองใช้เองเนี่ยชัดๆแต่ถ้าบอกว่าไปขอใช้ของคนอื่นที่ผลิตเข้ามาในระบบ
อ่าครับผม ครับ ครับ
อันนี้เราเป็นเป็นจากแหล่งจำหน่ายอื่น
อืม
อันนี้จะมีกระบวนการอื่น
ครับ
ในขั้นตอนถัดไป
อ๋อครับเข้าใจครับ
ซึ่ง ตอนนี้ทางภาครัฐบาลที่เกี่ยวข้องนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นภาคคณะกรรมการกับกิจการพลังงานนะครับกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ
ครับ
ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตการไฟฟ้าภูมิภาคการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยก็อยู่ในกระบวนการที่ต้องเตรียมการจัดการเรื่องนี้
ครับ
นะครับเพราะปัจจุบันมีความต้องการใช้ไฟฟ้าสีเขียวอย่างมาก
อืมครับนั่นแสดงว่าอ่าถ้า ผู้ต้องการใช้เนี่ยนะครับตอนนี้มี demand สูงเพราะว่าทราบแล้วว่าอีกหน่อยเนี่ยการส่งออกมีการติดขัดแน่นอนถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นผู้ใช้หรือว่าอ่าอุตสาหกรรมที่ต้องใช้เนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าเขาผลิตเองได้เขาผลิตนี้ถ้าเขาไม่ได้เนี่ยเขามีที่ไปหาซื้อไหมครับเช่นอ่าผมมีพื้นที่ผมจะมาทำเป็นโซลาร์ฟาร์มหรือ wind farm เพื่อป้อนจ่ายคืนรัฐคืนโรงงานเงี้ยสามารถทำได้ไหมครับ
ตอบตอบว่าได้เพราะตอนนี้ทางภาครัฐให้นโยบายมาอย่างที่ผมกล่าวแล้ว
ครับ
และอยู่ใน ขั้นตอนที่กำลังกำหนดขั้นตอน
ครับ
ในการดำเนินการแต่ที่สิ่งที่น่าสนใจคือว่าแล้วเราจะมีพอไหม
อืม
แล้วเราจะมีพอไหมเพราะคำว่าจะมีพอมา
มีมีพอหมายความว่ามีพอด้านไหน
มีผู้ผลิต
อาครับ
ที่จะเป็นไฟฟ้าสีเขียวเนี่ยพอไหม
ครับ
นะครับต้องตอบว่าปัจจุบันเท่าที่ประเมินอยู่เนี่ยไม่พอ
อืมครับ
ไม่พอนะครับเหตุผลก็คือว่าการที่ผู้ผลิตจะผลิตพลังงานไฟฟ้าสีเขียวออกมาก็ต้องมีผู้รับซื้อ
อาครับ
นั้นผู้รับซื้อนั้นในตรงนี้ก็เป็น ขั้นพื้นฐานของธุรกิจเลยว่าผู้ผลิตขายแล้วต้อง คุ้มทุน
อาครับ
คุ้มทุน
ครับ
นะครับซึ่ง
ตอนตอนนี้เมื่อกี้อ่าทราบว่าตไม่พอนี่คือผู้ผลิตไม่พอเพราะยังไม่มีผู้รับซื้อไหมครับหรือว่ายังไม่คุ้มทุนยังไงครับอ่าพี่หลุยขยายความนิดอาครับ
ไก่กับไข่ละตอนนี้เราพูดไก่กับไข่
ครับ
เมื่อก่อนผู้ซื้ออาจจะไม่สนใจแต่ตอนนี้พอบอกว่ามีการกฎข้อบังคับของการส่งออก
ครับ ครับ
นะครับที่ต้องไปต่างประเทศมี demand
อาครับ
ปัจจุบันนี้ demand ออกมาชัด
ครับ
supply ตอนนี้ยังไม่ชัด
ครับ
เพราะว่า supply supply มีแต่ต้องเป็น supply ที่ได้การรับรองด้วย
อาโอเคครับอา
นะครับ ทีนี้ผมว่าอันนั้นเป็นกระบวนการที่ต้องเกิดการรับรองไม่เป็นไร
ครับ
ที่ต้องจัดการแต่อีกส่วนหนึ่งแล้วแหล่งผลิตเองจริงๆมีพอหรือเปล่า
ครับ
นะครับซึ่งผมผมต้องอัปเดตนี้ว่าวันนี้การ ตั้ง แหล่งผลิตไฟฟ้าสีเขียวนะครับโซลาร์เซลล์ติดตั้งบนหลังคาได้
ครับ
ติดตั้งเป็นฟาร์มได้
ครับ
นะครับแต่ปัจจุบันก็ยังมีในเรื่องของข้อจำกัดในเรื่องการก่อนขออนุญาต
อืมครับ
เพราะธุรกิจไฟฟ้าเป็นธุรกิจที่เราควบคุม
ครับ
นะครับว่าการจะทำอะไรเกี่ยวไฟฟ้าเนี่ยต้องขออนุญาตผ่านทางการไฟฟ้าทั้ง ไม่ว่าจะเป็นนครหลวงภูมิภาคนะครับและแม้และรวมถึงกรรมการกำกับกิจการพลังงานด้วย
อืมเข้าใจครับ
นะครับ ซึ่งตรงนี้ในกระบวนการขอและอนุญาตเนี่ย ปัจจุบันก็ต้องใช้เวลาอยู่ระดับหนึ่ง
ครับ
นะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเทคโนโลยีด้านการผลิตไฟฟ้าสีเขียวตอนนี้มันถูกลง
ครับ
ความคุ้มทุนเนี่ยมันมีมากขึ้น
อ๋อ ครับ
ปัจจุบันอย่างผมอยู่ภาคเอกชนเองต้องตอบว่าภาคเอกชนอีกหลายส่วนเนี่ยยินดีที่จะกระโดดเข้ามาลงทุน
ครับ
ผลิตไฟฟ้าสีเขียวถ้ารัฐมีการเปิด อนุญาตต่างๆมากขึ้นและมีความคล่องตัวมากขึ้น
ครับ
ผมกล้าพูดได้ว่าอย่างไฟฟ้าตอนนี้เราใช้ในธุรกิจเนี่ยนะครับ contribute อยู่เยอะมากทีเดียวนะครับ
ครับ
ซึ่งทุกที่ก็อยากจะติดไฟฟ้าหลังคา
ครับ
นะครับปัจจุบันเนี่ยรัฐบาลผ่อนคลายว่าไฟฟ้าหลังคาตามบ้านเนี่ยผลิตมาใช้เองเหลือขายรับซื้อ
อ๋อ ครับ
ครับแต่ถ้าเป็นภาคราชภาคธุรกิจ อันนี้จะมีขั้นตอนของการอนุมัติอนุญาตเนี่ยปัจจุบันยังมีข้อที่ไม่คล่องตัว ซึ่งต้องปรับปรุงอยู่อีกส่วนหนึ่งเพราะใช้เวลาในการดำเนินการเรื่องใบอนุญาตต่างๆเนี่ย
อืมครับ อืม
นานพอสมควร
ครับ เพราะฉะนั้นถึงแม้อันนี้จะเป็นเรียกผมเรียกได้ว่านโยบายแห่งชาติแล้วนะครับว่าเราจะต้องลดคาร์บอนฟุตปรินท์ต่างๆเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือเราต้องผลิตพลังงานไฟฟ้าสีเขียวให้มากขึ้นนะมากขึ้นเนี่ยแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยการปรับตัวหรือทางด้านผู้ออกใบอนุญาตหรือ
ครับ
process ในการจะติดตั้งเนี่ยครับยังยังไม่ไปทางเดียวกันอันนี้พูดได้ไหมครับว่า
ถือว่าไปทางเดียวกันแล้ว
ครับ
ไปทางเดียวกันแล้วแต่เพียงแต่เรามีกฎระเบียบและขั้นตอนเดิม
ครับ
ที่ต้องมาพูดง่ายๆคือ บูรณาการ
ครับอ๋อปรับปรุงให้นะครับ
บูรณาการให้ครบ ครบถ้วนทุกกระบวนความนะครับ
ครับ
ทำไมถึงสำคัญนอกจากการอนุญาตแล้วเนี่ยการอนุญาตเป็นจุดที่จะเริ่มต้นที่ เพราะผู้ลงทุนทั้งหลายส่วนใหญ่ต้องขอไฟแนนซ์จากธนาคาร
ครับ
แหล่งเงินทุนก็มาจับตามองเรื่องนี้เหมือนกัน
ครับ
ว่าเรื่องการอนุญาตเนี่ยครบถ้วนไหม
อืมครับผม
ถ้าไม่ครบถ้วนเขาก็ไม่อนุมัติ คำขอเงินกู้ลงทุน
ครับอืม
ซึ่งในแง่ธุรกิจก็ถือว่ามันยังไปไม่ไม่สะดวก
ครับ
ครับ
อันนี้ถามเป็นความรู้ครับว่าจริงๆการลงทุนแล้วก็การคุ้มทุนหรือขายไปเนี่ยนะครับเอาเป็นว่า ผลิตเองใช้เองก่อนนะครับ
ครับ
หรือผลิตแล้วขายออกไปว่าการขายก็ต้องมีการควบคุมเหมือนกันว่าคุณขายได้หน่วยละเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้การคุ้มทุนเมื่อกี้ พี่ดุยบอกว่าต้นทุนลดลงเยอะแล้วนะฮะประมาณกี่ปีคุ้มทุนครับเราพอจะคิดได้ไหมครับประมาณ
ครับ อย่าง ไฟฟ้าโซล่านะครับต้นทุนที่เราใช้เป็นแบบกิโลวัตต์อาวเนี่ย
ครับ ครับ
เราจ่ายการไฟฟ้านะครับถ้าบอกว่าเป็นธุรกิจหรือโรงงานเขามี peak off peak
ครับ
peak ก็คือในระหว่างกลางวันนะครับก็อยู่ประมาณห้าบาท สี่ถึงห้า บาทนะครับ
ครับ
แต่ถ้าต้นทุนการสร้าง โซลาร์โซลาร์ rooftop เนี่ย
ครับ
ต่อหน่วยเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ ไม่เกินสองบาทห้าสิบ
อ๋อครับ
ไม่เกินสามบาท ก็เรียกคุ้มทุนละเรียกว่าผลิตไฟเองใช้เองเนี่ย
ครับ อืม
ถูกกว่าไปซื้อเขา
อ๋อครับ
แล้วยังได้เป็น green ไฟฟ้าแบบ green อีกนะครับ
อืมครับ
งั้นพวกธุรกิจทั้งหลายก็สนใจที่จะมาลงทุนตรงนี้นะครับแต่ตรงนี้ถ้าพูดในแหล่งใหญ่ๆ
อืมครับ
ก็เป็นถึงเป็นฟาร์ม อย่างฟาร์มหนึ่งถ้าเรามองง่ายๆหนึ่งฟาร์มเนี่ยนับนับเป็นเมกะวัตต์
ครับ
หนึ่งเมกะวัตต์เนี่ยหนึ่งฟาร์มหนึ่งก็ประมาณตอนนี้อยู่ประมาณ ยี่สิบห้าล้านประมาณนี้
ครับ
นะครับ แต่ถ้าเป็นพลังงานลมนะครับอันต่อต่อหนึ่งเมกะวัตต์ก็อาจจะไปถึง สี่สิบถึงห้าสิบ ล้าน
อ๋อแพงกว่าเยอะนะครับครับ
นะครับแต่ถ้าเป็น biomass อาจจะไปถึง ห้าสิบ กว่าล้าน
อืมครับ
แต่ถ้าพวก biomass เนี่ยข้อเสียจะมีคือเขาต้องมีวัตถุดิบ
ครับ
ถ้าเป็นแสงอาทิตย์ก็คือไฟจากแสงอาทิตย์ถ้าลมก็คือลม
ครับ ลม
แต่มีแหล่งต้องมีแหล่งเฉพาะที่จะมีลมพอเพียงในการที่จะผลิต
ครับ
ส่วน biomass เป็นการใช้วัตถุดิบจากเช่นเปลือกไม้ เศษไม้นะครับ มาอันนั้นต้องมีวัตถุดิบเข้ามา แต่จริงๆ ตรงนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจ
ครับ
เนื่องจากประเทศเราเป็นประเทศเกษตรกรรม
อาครับจากอ้อยจากอะไรงี้ใช่ไหมครับ
จากอ้อยจากซางข้าวโพดเหล่านี้ออกมาเนี่ย
ครับ
ถ้าเราสามารถรวบรวมมาเนี่ยแล้วตั้งโรงไฟฟ้าไบโอแมสนะครับ
ครับ
ทุกพื้นที่มาเผา ไอเศษซากพวกนี้ ไม่ให้คนอื่นไปเผาเกิด พี เอ็ม
ครับ
มันก็จะสร้างไฟฟ้าได้
ครับ
แล้วก็ควบคุมมลพิษให้น้อยลงได้
อืม
ก็เรียกว่าเป็นการลดคาร์บอนไดออกไซด์ที่ออกมานะจะเป็นประโยชน์
อีกส่วนหนึ่งครับเพราะฉะนั้นหลักๆแล้วในบ้านเราเนี่ยสิ่งที่จะเป็นอ่า
ครับ
Green Energy หรือพลังงานไฟฟ้าสีเขียวเนี่ยน่าจะเป็นแสงอาทิตย์มากที่สุดไหมครับหรือว่า
ปัจจุบันต้องถือว่า แสงอาทิตย์มากที่สุดเพราะเนื่องจากลงทุนง่าย
มากที่สุด อาครับ
ความความคุ้มทุนหรือความเสี่ยงในการลงทุนน้อยกว่าเพราะไม่ต้องพึ่งพาวัตถุดิบใดๆเลย
ครับ อืมครับผม
ครับ
เอ่อแล้วอย่างผู้ผลิตนะครับว่าถ้าเรามีพื้นที่ผลิตอะไรเงี้ยนะครับมันจะมีผลกระทบด้านอื่นกับอ่าชุมชนหรือว่าอะไรด้านผลิตอันนี้บ้างไหมครับเรากำลังพูดถึงข้อดีนี้ทั้งข้อเสียเนี่ยเรามีผลกระทบอะไรบ้างครับ
อ๋อ ที่ผมพูดการลงทุนตรงนั้นไปเนี่ยยังขาดปัจจัยสำคัญอีกอันหนึ่ง
ครับ
ผมไม่รวมค่าที่ดิน
อาโอเค
นะครับคือถ้าในเมืองอ่ะคนทำบนหลังคา
ครับ ครับ
นะครับก็คงไม่กระทบอะไร
ครับ
แต่ถ้าไปทำฟาร์มที่ดินในเมืองแพง
อาครับผม
ทำโซลาร์ฟาร์มไม่ได้
อืม
นะครับ ทำ wind farm ในเมืองไม่ต้องพูดถึง
ครับ
นอกเมืองก็ยังต้องบอกว่ามีลมพอหรือเปล่า
อืม
เพราะเรื่องปัจจัยเรื่องที่ดินจะมีผลกระทบต่อการลงทุนด้วยเช่นกันว่า
ครับ
ถ้า ปัจจัยที่ต้องราคาที่ถูก ซึ่งมันก็มีผลกระทบที่คือมันต้องอยู่ห่างไกล
อ๋อ ต้องมีสายส่งอีกใช่ไหมครับค่ะ
เนี่ยเพราะเพราะห่างไกลปั๊บมันก็มีปัจจัยอื่นเช่นพวกสายส่ง
ครับ
ซึ่งตรงนี้เองต้องบอกว่า ต้องมีการบูรณาการกับทุกภาคส่วน เพราะว่าสร้างมาแล้วนะครับ
ครับ
มีแหล่งผลิตแล้ว ต้องมีสายต่อ
ครับ
สายต่อเข้าระบบ
ครับ
แล้วสายต่อเข้าระบบต้องรองรับที่จะรับสิ่งที่ผลิตได้ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมครับผม
ไม่ใช่บอกว่าส่งมาแค่ ห้าสิบ พอไม่ได้ต้องร้อยเพื่อได้ประเมินความคุ้มทุนได้มากขึ้น
คุ้มทุนด้วยอ๋อ โอเคโอ้
นะครับ
ค่อนข้างก็มีเรื่องที่ต้อง ต้องคิดมากมายว่าถ้าเราจะลงทุนต้องมีปัจจัยอะไรบ้างที่จะคุ้มทุนไม่คุ้มทุนนะครับ
ครับครับ แล้วอยากจะเสริมอีกอันหนึ่งคือจากการผลิตจากการส่งการรับแล้วเนี่ยเพื่อไปถึงการรับรอง
ครับ
การที่การรับรองเนี่ยมันก็ต้องอาศัยเครื่องมือในการวัด
อืมครับ
นะครับ การวัดในระบบไฟฟ้าเนี่ยเรามีใช้คือ Smart Meter
ครับ
นะครับ ต้องมีการโปรโมทให้ใช้ Smart Meter
อันนี้ Smart Meter นี่จะไปด้านครัวเรือนแล้วใช่ไหมครับ ไปถึงครัวเรือนต่างๆอ๋อ
อ๋อทุกภาคส่วน
ทุกภาคส่วนนะครับ
ทุกภาคส่วนคือทั้งรายใหญ่และรายเล็กต้องมีอยู่ แต่พอไปถึงภาคครัวเรือนเนี่ยพอพี่แดงถามถึงครัวเรือนเนี่ยคือครัวเรือนจะมีส่วนในแง่ของใช้ไฟอย่างคุ้มค่า
ครับ
ในต่างประเทศหลาย ๆ ประเทศในยุโรปเนี่ยได้ตระหนักถึงครัวเรือนที่ต้องรับทราบว่าตัวเองใช้ไฟเท่าไหร่
อา เข้าใจครับ
แล้วถ้ามีข้อมูลจาก smart meter ออกมา เขาจะรู้เลยว่าเขาใช้ไฟเท่าไหร่ ไฟราคาเท่าไหร่ จะทำให้คนตระหนักรู้
ครับ
แล้วปรับพฤติกรรม
อืมครับ
ปรับการใช้ไฟให้สอดคล้อง
ครับ
นะครับ อย่างวันนี้เราบอกว่าเวลาที่เราใช้ไฟเยอะๆเรียก peak
ครับ
ก็คือเวลากลางวัน
อืมครับผม
เวลากลางคืนคือ off peak แต่ไฟฟ้าเนี่ยต้องบอกว่าเนี่ยลักษณะของการผลิตไฟฟ้า ไฟฟ้าต้องผลิตแล้วให้พอเพียง
อืม ครับ
ถ้าไม่พอเพียงระดับ voltage ของไฟเนี่ยเราใช้ สองร้อยยี่สิบใช่ไหมครับ
ครับ
จ่ายมาแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ไม่ได้นะครับเครื่องไฟฟ้าพัง
ก็ใช้ไม่ได้ <laughs> เข้าใจ
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เองเลยเป็นถึงการที่ต้อง balance ของตัวระบบการผลิตและระบบจำหน่ายและการผลิตให้สอดคล้องกันครับ
ครับ ครับผม
ตรงนี้ก็เป็นเครื่องมือ
ก็เครื่องมือนะฮะ
ครับ
นี้ เอ่อ นี้อาจจะเวลาเราค่อนข้างจำกัดนะครับพี่หลุยส์ครับ
ครับ
ก็เลยอยากจะฝากว่าในนี้เรากำลังมองถึง เอ่อ นโยบายของชาตินะฮะ ที่เราต้องช่วยกันเนี่ย เอ่อ พี่หลุยส์มีอะไรจะฝากถึงภาครัฐ แล้วก็เอกชนไหมครับ ว่าจะเราจะร่วมช่วยกันยังไงในการพัฒนาเกี่ยวกับพลังงานไฟฟ้าสีเขียวครับ
ครับณปัจจุบันนี้คงมองว่าภาคเอกชน ภาคธุรกิจต่างๆเนี่ยพร้อมที่จะลงทุน เนื่องด้วยการลงทุนใช้เทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ในจุดของความทุ่นทุนแล้ว
ครับ
นะครับ นั้นเพื่อก็จะมีคนกระโดดมาลงทุนเยอะ นี่ถ้ารัฐบาลเปิดกว้างว่าถ้าใครผลิตไฟสีเขียวรับซื้อหมด รับซื้อทันที แล้วสามารถอนุญาตให้ได้รวดเร็วเนี่ยผมว่า มันจะเติบโตอย่างรวดเร็วมาก
อืมครับผม
นะครับ
ได้ครับก็วันนี้นะครับขอขอบพระคุณมากครับดุยครับที่มาให้ความรู้แล้วก็เอ่อเกี่ยวกับแนวทางนะครับที่พวกเราทุกคนเนี่ยจะร่วมด้วยช่วยกันช่วยชาตินะครับมุ่งหน้าไปในอนาคตของการใช้พลังงานไฟฟ้าสีเขียวนะครับผมก็วันนี้นะครับก็เวลาของรายการนะครับหมดลงแล้วนะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการคิดเพื่อชาติได้ใหม่ ทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา สองทุ่มครึ่งถึง สามทุ่มครับทางสถานีโทรทัศน์ TNN2 True Vision เจ็ดแปดสี่ True ไอ ดี และรับชมย้อนหลังได้ทุกแพลตฟอร์มของ ที เอ็น เอ็น วันนี้กระผมคมกฤตศิริรัตน์และ พี่ดุยนะครับ ดอกเตอร์ประสิทธิ์ชัย วีระยุทธวิไลนะครับ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ